การระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มพนักงานโรงงานน้ำตาลที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ติดเชื้อกันกว่าร้อยคนนะคะ ล่าสุดก็ต้องเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามภายในโรงงานนี่แหละค่ะจะได้รองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นค่ะ โรงงานน้ำตาลบริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดที่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ยังปิดทำการและนำพนักงานที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เตียงที่ตั้งขึ้นในโรงงานค่ะ ล่าสุดพบพนักงานติดเชื้อเพิ่มอีก สิบเอ็ด คน รวมพนักงานที่ติดเชื้อ เก้าสิบ คนจากจำนวนพนักงาน หนึ่งพันหกร้อย คน ส่วนการตรวจหาเชื้อในกลุ่มครอบครัวพนักงาน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน พบผู้ติดเชื้อแล้ว ยี่สิบสาม คนรวมจำนวนผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์โรงงานน้ำตาล หนึ่งร้อยสิบสาม คนค่ะ ก็มีการเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มภายในโรงงาน สองร้อย เตียง รองรับผู้ติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มขึ้น ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลก เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลก สวมชุด พี พี อี นำร่างผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นหญิงอายุ หกสิบสาม ปี มีโรคประจำตัวคนล่าสุด ไปทำพิธีฌาปนกิจที่วัดสระแก้วปทุมทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก นับเป็นผู้เสียชีวิตคนที่สี่ของจังหวัดแล้วค่ะ ล่าสุดจังหวัดพิษณุโลกมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด คน เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในพิษณุโลก สิบสี่ คน เป็นประชาชนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่เสี่ยงนะคะ และตรวจพบเชื้ออีก สี่สิบเจ็ด คน และผู้ติดเชื้อที่ขอกลับมารักษาตามโครงการคนพิษโลกไม่ทิ้งกัน สิบเจ็ด คน เช่นเดียวกับที่ลำปางค่ะ มีผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าสิบหก คนในจำนวนนี้ สี่สิบสี่ คนเป็นผู้ป่วยในโครงการรับคนลำปางกลับบ้าน ซึ่งจังหวัดเร่งเตรียมโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวในพื้นที่ทั้ง สิบสาม อำเภอ รองรับผู้ติดเชื้อจากโครงการรับคนลำปางกลับบ้านที่มีเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ